เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จ ไปเยี่ยม พระประยุรญาติ และทรงแสดง พระเวสสันดรชาดกนี้ที่ นิโคธาราม ในกรุงกบิลพัส เมื่อพระพุทธศาสนา ได้เผยแผ่เข้ามายังสุวรรณภูมิ โดยเฉพาะ ในประเทศไทย การแสดงธรรม ในทศชาติ ชาติสุดท้ายคือพระเวสสันดรชาดก ก็มีการแต่ง คัมภีร์ขึ้นมา ในสิบสามกัณฑ์ ที่ท่านทั้งหลาย ได้สดับรับฟัง ใน สิบสามกัณฑ์ ก็อาศัย นักปราชญ์ ได้แต่ง หลายท่าน ดังที่ปรากฏ และส่วนใหญ่ก็จะได้ยินชื่อกัน ท่านแรกก็คือ กรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรส ได้ทรงนิพนธ์ ไว้ทั้งสิ้น สี่กัณฑ์ คือกัณฑ์ที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ ส่วนท่านที่สองคือคือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรง นิพนธ์อีกสามกัณฑ์ คือวนประเวศ จุลพลและสกบับ ท่านที่สาม คือเจ้าพระยาพระคลังหน ได้นิได้แต่งขึ้นอีกสองกัณฑ์ คือกัณฑ์กุมารและมัสสี ส่วนอีกสามกัน ก็มีเป็นสำนักต่างๆ เช่น สำนักวัดหัวถนน สำนักวัดถนน สำนักวัดสังฆจาย และพระเทพโมลีกัน ก็แต่งขึ้นอีกคนละกันรวมเป็นทั้งสิ้น สิบสามกัน แล้วก็ใช้ในการเทศนา กันมาจนถึงปัจจุบัน ในพระเวสสันดรชาดก ถ้าหาก ฟัง ด้วยความตั้งใจ ก็จะได้รับประโยชน์ อย่างน้อยๆ ท่านต้องใช้ความอดทน อดกลั้น ใช้วิริยะอุตสาหะ แม้จะมีคำกล่าวไว้ว่า หากได้ สดับ ได้ฟัง การเทศน์มหาเวสสันดรชาดก ครบถ้วนทั้ง สิบสามกัน จะได้รับอานิสงส์อย่างนั้นอย่างนี้ เช่นบอกว่าชีวิต จะอยู่เย็นเป็นสุข ชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ได้หมายความว่า นั่งฟังธรรม เวสสันดรชาดกตั้งแต่เช้าจนค่ำ และชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุข คือเรา ต้องพิจารณา จับหลักธรรม อย่างหนึ่งอย่างใด ในพระเวสสันดรชาดก นำไป ขบคิดพิจารณา และถือเป็นข้อปฏิบัติ คือ เลือกสรรธรรมะที่มี จึงทำให้ชีวิต อยู่เย็นเป็นสุขได้ ในพระเวสสันดรชาดก ในตอนท้าย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ ได้ประมวลจตุราริยสัจ คืออริยสัจสี่ประการเข้ามา เป็นบทสรุป อริยสัจสี่ประการ เราท่านทั้งหลายในฐานะชาวพุทธ ย่อมจะเคยฟัง หรือเข้าใจกัน แต่จะเข้าใจมากเข้าใจน้อย นั้นอีกประเด็นหนึ่ง ในอริยสัจสี่ประการ ได้กล่าวถึง เรื่องทุกข์ เรื่อง เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติ เพื่อให้ถึง ความดับทุกข์นั้น ในอริยสัจสี่ประการ หากเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจฟังและพิจารณาย่อมจะเกิดประโยชน์ ในเรื่องของความทุกข์ ทุกคนที่เกิดมา แม้แต่สัตว์ เดรัจฉาน ก็มีความทุกข์ ทุกข์ประจำ บ้าง ทุกข์ที่จรมาบ้าง ทุกข์ประจำ เราท่านทั้งหลายมีกันทุกคน ทุกข์ประจำสังขาร เช่นตอนเช้าเราตื่นขึ้นมา ไม่ถ่ายหนักถ่ายเบา ก็ทุกข์ จะให้ทุกข์หายไป ก็ถ่ายหนักถ่ายเบาออกไปเสีย ทุกข์ก็หมดไป แต่ไม่ช้าไม่นานก็ทุกข์ขึ้นอีก ครั้นถ่ายหนักถ่ายเบาออกไปแล้ว เรียกว่านำอาหารเก่าออกไป ถ้าไม่เติมอาหารใหม่เข้ามาก็ทุกข์อีก จึงต้องมีการรับประทานอาหาร มีการดื่มน้ำ ทุกข์ก็หายไป แต่ทุกข์ก็ยังมีอยู่ นี่คือ ให้ทำความรู้ความเข้าใจ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น จึงต้องหาวิธีการแก้ความทุกข์ ให้ถูกวิธี ดังตัวอย่างที่ยกขึ้นให้ท่านทั้งหลายฟัง ความทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์เพราะความหิว เราจะแก้ทุกข์ได้ ก็คือการเติมอาหารเข้าไป ทุกข์เพราะความหิวก็หมดไป แต่ถ้าหากไม่เข้าใจวิธีการ มีความทุกข์ทุกข์เพราะความหิว ไปแก้ทุกข์โดยวิธีการอื่น เช่น ไปบนบานศาลกล่าว ทุกข์ย่อมจะไม่หมดไป เพราะว่าการแก้ความทุกข์ไม่ถูกวิธี อย่างนี้เป็นต้น ส่วนทุกข์ที่จรมาเป็นบางครั้งบางคราวไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำ เช่นความทุกข์ เพราะความพลัดพราก จากสิ่ง อันเป็นที่รักที่ปรารถนา เมื่อมีความพลัดพรากเกิดขึ้น เราไม่เข้าใจ ไปยึดติดก็เกิดความทุกข์ ถ้าหากเราทำความเข้าใจว่า ความพลัดพรากเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิต ไม่ใช่เฉพาะเราทุกคนที่เกิดมาย่อมมีความพลัดพราก ความไม่ได้ สิ่งต่างๆดังใจของเรา มันก็เป็นความทุกข์ อย่างนี้เป็นต้น ที่จรมาเป็นบางครั้งบางคราว จึงสรุปได้ว่าความทุกข์มันมีความทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ความทุกข์ที่จรมาเป็นบางครั้งบางคราว เราผู้เกิดมาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหลีกหนีความทุกข์ได้ เป็นเรื่องปกติธรรมดา เมื่อมีความทุกข์อันใดเกิดขึ้น ให้กำหนดรู้พิจารณา มิใช่วิ่งหนีความทุกข์ ศาสนาต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกก็เกิดจากความทุกข์ ทุกข์เพราะความกลัวสิ่งต่างๆ กลัว ภัยธรรมชาติ กลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ พุทธศาสนาก็ เกิดจากความกลัว เช่นกลัวความแก่ กลัวความเจ็บ กลัวความตาย ที่เจ้าชายสิทธัตถะไปทอดพระเนตรเห็นก็เกิดความกลัว จึงหาวิธีการที่จะหนีความกลัวเหล่านั้นจึงทรงออกบวช แล้วตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เรียกว่าสมุทัย เหตุทำให้เกิดทุกข์ ท่านแยกแยะออกไว้สามประเด็น คือความโลภ ความโกรธ และความหลง ความโลภ ความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด ความโกรธ และความไม่รู้ในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ที่กล่าวว่าศาสนาเกิดขึ้นจากความกลัวก็คือความไม่รู้ในความจริงของชีวิต เมื่อพระพุทธองค์ได้มาศึกษาค้นคว้าปฏิบัติ จนเกิดความรู้ความเข้าใจ จึงทำให้พ้นจากสภาพของความทุกข์คือนิโรธ ความดับทุกข์ ดับทุกข์คือดับออกจากดวงพระหฤทัย หรือดับออกจากจิตใจของพระองค์ เพราะความรู้ตามสภาพของความเป็นจริง แต่สิ่งที่เราบัญญัติว่าความทุกข์มันก็ยังคงมีอยู่ในโลกนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ดับทุกข์ออกไปจากโลก แต่ดับทุกข์ออกไปจากพระหฤทัยของพระองค์ ด้วยพระปัญญาญาณ คือความรู้ตามสภาพของความเป็นจริง หนทางที่จะไปถึงความดับทุกข์เหล่านั้น ท่านแสดงไว้คือมรรคมีองค์แปด เริ่มต้นจากการทำความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เราท่านทั้งหลาย เมื่อมีความเชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้อง ในสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ จึงปฏิบัติตามวิธีการ ตามลำดับจนกระทั่งถึงสุดท้าย คือสมาธิ สัมมาสมาธิ การทำจิตให้เป็นสมาธิ ในทางที่ชอบสัมมาสมาธิ การที่จะเกิดความรู้ความเห็น ต่างๆได้ จึงต้องอาศัยจิตที่เป็นสมาธิ ให้เกิด พระปัญญาญาณขึ้น ถ้าหากขาดสมาธิเสียแล้ว การที่จะเกิดความรู้ความเห็นความเข้าใจความเป็นจริง ก็เป็นสิ่งที่ห่างไกล เพราะว่าสภาพของจิต ยังมีความขุ่นมัว ไม่มีความผ่องใส เมื่อมีความขุ่นมัวก็ย่อมไม่เกิดความรู้ความเห็นหรือเกิดความเข้าใจ ดังนั้นสมาธินี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่เราท่านทั้งหลายไม่ควรมองข้าม การที่ท่านนั่งฟัง เวสสันดรชาดกตั้งแต่เช้า ตั้งใจฟัง อาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่มีจิตมุ่งมั่น เช่น พยายาม เอาหูฟังเสียงเอาเสียงเป็นอารมณ์ มีจิตมุ่งมั่นว่าข้าพเจ้า จักนั่งฟังให้ได้ครบทั้งสิบสามกัณฑ์ ตัดความกังวล ในภาระอื่นๆไม่ไปข้องแวะมีจิตมุ่งมั่น เชื่อว่าย่อมเกิดสมาธิไม่มากก็น้อย สมาธิเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นสมาธินี้ เราท่านทั้งหลายสามารถฝึกให้เกิดขึ้นมีขึ้นได้ สมาธิจะทำให้เกิดมีพลังจิต พลังทำให้เกิดความแข็งแรง เหมือนร่างกายของเรา ถ้าเราไม่รักษาร่างกายปล่อยร่างกายให้อ่อนแอ โรคภัยไข้เจ็บก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ถ้าหากเราดูแลสุขภาพร่างกายให้มีความแข็งแรง เช่นการออกกำลังกาย การบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ร่างกายแข็งแรง สภาวะจิตที่แข็งแรง ก็คือการฝึกฝนการทำสมาธิ ไม่ให้จิต ซัดสายไปในอารมณ์อื่น พยายามประคับประคองจิต ให้เป็นหนึ่ง ก็จะทำให้จิตเป็นสมาธิ ย่อมจะเกิดความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เช่นเข้าใจในเรื่องของความทุกข์ที่กล่าวมา เข้าใจสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง สิ่งสำคัญก็คือตัวของเรา บุคคลอื่นนั้นไม่สามารถทำให้เราทุกข์ได้ บุคคลสำคัญก็คือตัวของเราเอง ที่จะรับเอาความทุกข์นั้นเข้ามาหรือไม่รับ อันนี้ อธิบายโดยย่อ ในเรื่องของอริยสัจสี่ประการ ดังนั้นในตอนสรุป ของมหาเวสสันดรชาดก ก็คือ อริยสัจสี่ประการคือความทุกข์ เหตุทำให้เกิดความทุกข์ ความดับทุกข์ คือความสุขสงบเย็น และหนทางวิธีการปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ถึงความสุขสงบเย็นนั้น คือดำเนินชีวิต ตาม หนทางคือมรรคแปด มีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นและมีสัมมาสมาธิเป็นที่สุด ดังนั้นท่านทั้งหลาย มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็น มีความเชื่อว่า หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นของจริง หากเราดำเนินตามเราย่อมจะได้รับประโยชน์ คือบรรเทาความทุกข์ลงได้ตามลำดับขั้น จนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพาน และการที่จะดำเนินให้ถึงดังกล่าวก็อาศัยจิตที่เป็นสมาธิ ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย จึงควร อบรม สมาธิให้เกิดขึ้นมีขึ้นอยู่ตลอดเวลา หรือให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ วันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราอบรมจิตให้เกิดสมาธิได้มากน้อยเพียงไร อย่างน้อยๆช้างแลบหู ช้างกระพือหูงูแลบลิ้น ก็ถือว่า ได้บุญแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกท่านทุกคนสามารถอบรมและกระทำให้เกิดขึ้นได้ ตลอดเวลา ไม่เลือกการไม่เลือกสถานที่ ดังนั้น การสดับรับฟังมหาเวสสันดรชาดก อย่าฟังเฉพาะเป็นประเพณี ฟังแบบไม่เข้าอกเข้าใจ เข้าใจแต่เพียงว่าฉันได้บุญ เพราะฉันได้ฟัง บุญอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องได้กุศล คือความรู้ความฉลาดด้วย จึงจะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดสืบต่อไป ดังนั้นจึงขออโมทนาสาธุการต่อท่านทั้งหลาย ทั้งคณะสงฆ์ ภิกษุสามเณร ทั้งอุบาสกอุบาสิกาญาติโยม ที่ร่วมด้วยช่วยกันทำให้เกิดกิจกรรมดังกล่าวนี้ขึ้น และให้ทำความเข้าใจประเด็นหรือเนื้อหาของกิจกรรม ก็ยิ่งจะเกิดประโยชน์ต่อตนเองสืบต่อไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ จงรวมกันเป็นตบะเดชะ ภรวปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย จงประสบความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เกิดความรู้ เกิดความเห็น เกิดความเข้าใจในหลักพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นผู้ที่กระทำความทุกข์ เข้าใจความทุกข์ ทุกข์แม้มีอยู่ แต่ให้ทำความเข้าใจ ทุกข์เหล่านั้นก็ย่อมไม่มาเกาะกินจิตใจของเราได้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ